สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับการเล่น map กันอีก map หนึ่งกันแล้วนะครับในช่วงวันหยุดของ 4 วันนี้นั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กับมา Useless Button นั่นเองนะครับหรือเรียกก็ง่ายๆว่าปุ่มไม่มีประโยชน์อะไรเลยนั่นเอง นะครับทำไมเรือมีรอเรือด้วย <laughs> นะก็ useless ก็โดยความหมายในข้างในก็คือมันเหมือนว่าไม่มีประโยชน์นะครับคือยังไงก็ไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่มีค่าอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับภาษาอังกฤษวรรณคำกันเลยทีเดียวนะครับ The useless button created by Freelisify นะ Freelisify น่าจะใช่นะครับถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยนั่นเอง นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นส่วนของ Wall of the Grace ซึ่งก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรแต่ว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่ผ่านเล่นผ่านแล้วก็อัดลงไปใน YouTube นั่นเองนะครับแล้วก็มามันก็มีช่วงนี้แล้วครับมาช่วงคำถามครับคิดว่าผมรู้จักใครในนี้บ้างผมใบ้ให้นะครับว่าผมรู้จักแค่2คนส่วนที่เหลือผมไม่รู้เลยนะครับแค่2คนจริงๆนั่นเอง นะครับมาต่อไปนี้ก็จะเป็นพวกกฎกติกานะครับ You must stay in game mode 2เขาบอกเราต้องอยู่ใน game mode 2ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ใน game mode 2อยู่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ย This puzzle เขาบอกว่ามันเป็น map พวกแนวคิดแบบให้ชวนยั่วให้คิดปวดหัวนะครับ Adventure ก็ Adventure Parkour map แล้วก็เป็นพวก map กระโดดกระโดดด้วยนะครับเขาบอกว่าแต่ละห้องเนี่ยโดนทดสอบแล้วแล้วก็สามารถเล่นได้แล้วก็ โชคดีนะครับในกับการเล่นแล้วก็เราเป็นคนสวยอ่ะ กูเป็นผู้ชายครับมึงมองเคยเห็นหน้ากูแล้วเหรอโอเคช่างมันแล้วกันมาเราไปเล่นสตาร์เลยแล้วก็มีปุ่มดึงปึ๊ก นายคิดว่านายกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ เอ้ยอย่ากดปุ่มสิมัน แบบว่า มันรบกวนเวลาฉันมากมันถือมันรบกวนมัน annoying ก็คือมันน่ารำคาญนะครับถ้าฉันกดนายแล้วจะรู้สึกยังไง เอ้ย เอ้ยโอ้โหมันจับกดทีนี่เราไม่ท้องเลยทีเดียว <laughs> โอเคมันเริ่มเน่าแล้วเริ่มน่าเกลียดแล้วถ้าฉันให้ของขวัญนายนายจะหยุดไหม ได้เพชรมาแล้วไงต่อโอเคที่จริงก็อยากจบนะแต่ว่า ก็ได้ ถ้ายังจะกดฉันเอาออกฉันเอาเก็บก็ได้ เดี๋ยวดูซิว่าเขานี้นายจะกดฉันได้หรือเปล่าอ้าวเอาสิ เอาสิครับโอ้โหแบบนี้แบบพาครัวโอ้โหเดี๋ยวทำไมมันยากอย่างเนี้ย เดี๋ยวนะนี่มันห่าง3บล็อกแล้วมี3บล็อกโดดได้ครับแปลว่าเราต้องโดดตรงปลายนั่นเองนะครับแต่ว่ายากจังวะโอ้โห เฮ้ย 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 เดี๋ยวผมเพื่อความมั่นใจครับ หุยเดี๋ยว อันสุดท้ายอันสุดท้าย โดดให้ถึงโอ้ โห อันนี้ผมพูดได้เลยครับโดดยากจริงๆอันนี้ โอเคมาเขาว่าฉันเกลียดนายมากเลยเออฮ่าคราวนี้น่าจะทำยังไงล่ะแล้วเดี๋ยวก่อนนะเราอันนี้น่าจะเป็น puzzle แล้วครับมีบล็อกเพชรกับบล็อก diamond แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงครับ โอเคมา ตอนนี้เรามีไม้โอ๊กอันนึงใช่ไหม แล้วเราต้องทำโต๊ะ craft ปะถ้าจะทำโต๊ะ craft มาอ๋อเดี๋ยว อันบล็อกอื่นวางไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวมันวางที่บล็อกเพชรได้เหรอ อ๋อแล้วเราต้องทำให้ขุดไอ้นี่ได้เพราะฉะนั้นต้องสร้าง pickaxe ใช่ไหม สร้าง pickaxe นี่ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สร้างไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ผมเมากาวแล้วโอเคมา แล้วก็ได้อ๋อได้ pickaxe มาแล้วก็ขุดได้อ๋อ โอ้โอเคเข้าใจแล้วต่อไปน่าจะเป็นการทำ furnace ใช่ปะ เพราะว่าเราไม่มี furnace เลยตอนนี้โอเคมาได้หินมา16อันเราไปทำที่โต๊ะ craft ครับ แล้ว furnace ถ้าผมเดาไม่ผิดนะถ้าผมมองเห็นไหม Can be placed on block of emerald นี่ไงโหชัดเจนเลยต่อไปก็คือการทำ stone นะครับเอา pickaxe ไปเผาเลยแล้วกันเพราะยังไง pickaxe อันนี้มันเป็นคุณสมบัติเป็นไม้เราเลยสามารถเอาไปเผาได้นั่นเองนะครับโห เป็นเกมใช้สมองจริงๆครับตอนนี้ใครว่า Minecraft ไม่ใช้สมองอะเนี่ย โอเคได้ stone มาอันหนึงแล้วก็วิธีการ craft button แบบนี้นี่เอง well you are president อันนี้ president ที่จริงแปลว่าประธานนะครับเขาบอกว่าเหมือนเราฉลาดนะครับ I will give you that but เขาบอกว่าฉันจะให้นายแต่ว่านายต้องเลิกหยุดนายต้องเลิกกดปุ่มนะอ้าวแล้วเขาอ้าวแล้วไงอ่ะอ้าวแล้วเราจะกดที่ไหนแล้ว Can be placed on wool <laughs> โอ้ คิดว่าจะหลอกได้อ้าว เราควรจะเป็นเพื่อนนะเราฉันขอโทษนะที่มันจะเป็นแบบจบแบบนี้อ้าวแล้วไอ้วัวนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนครับผมเดาได้เลยอะคืออันนี้มันชัดเจนเนี่ยโอ้ พี่อย่ากดปุ่มฉันอีกยังไงก็อย่าไม่เอาอ่ะโอ้ไม่นะ แล้วไงอ๋อแล้วก็มี limestone clay redstone clay light blue clay แล้วเอาไปทำอะไรได้ครับอันนี้ ฮะ โห เล่นแบบนี้เหรอ ไอ้ยาไอ้ยา มาแบบว่า โอ้โหแล้วไงต่อ โอ้ เอาอันนี้ยากแล้วโอเคผมเข้าใจแล้ว ผมจะใช้เทคนิคโอ้ใช้เทคนิคการ scroll เมาส์รัวๆครับอุ้ยลืมไปเดี๋ยวยังไม่ได้ไอ้นี่เลย แล้วก็อันนี้กระโดด แล้วก็กระโดดอ้าวแล้วก็ต่อไปไปสีเขียวนี่ไง แล้วก็สีแดงโอ้ โห อย่างยากครับท่านผู้ชม โอ้โห แบบนี้ผมนี่แบบต้องกรอกันเลยทีเดียวแบบนี้ โอ้ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยากมากครับอันนี้นะครับ มาเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปลงด้านล่างอันนี้เดี๋ยว ผมขอบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ ว่าควรจะเล่นยังไงถ้าโหลด map นี้ไปเล่นกันนะครับ แนะนำเลยครับเขียวแดงฟ้าเขียวแดงฟ้าไปเรื่อยๆครับ2เซตเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับเด็กเขียวโดดมาถึงตรงเนี้ยแดงแล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้ฟ้าแล้วก็ตรงนี้เขียวมาตรงนี้ แดงมาตรงนี้แล้วก็ฟ้าตรงนี้นะครับ นี่คือวิธี step ที่ผมเล่นใช้นะครับโอ้โห อย่างยากครับอันนี้แล้วไงต่อเนี่ย อันนี้ แล้วถ้าสีแดงออกไม่ได้โอเคงั้นแปลว่าเราต้องปลดล็อกด่านใช่ไหมอันนี้ โอเคมางั้นเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละด่านดีกว่าครับ ในส่วนของตรงนี้แล้วนี่มันอะไรเนี่ยแล้วไม่ให้อะไรมาเลย แล้วก็เอ้ย อะไรเนี่ย much luck with properly coloring แกะอ๋อเราต้องย้อมสีใช่ไหมแล้วอันนี้ยังไงอ่ะตัว M เหรอเพราะว่า มันต้องเอาตามอันนี้ปะแล้วเรากดไม่ได้แล้วไงต่อล่ะ เอา แล้วเราจะย้อมสียังไงในเมื่อเรากดย้อมไม่ได้ มา มัด อ้าว เดี๋ยวกดย้อมไม่ได้ <laughs> กดย้อมไม่ได้ <laughs> มาแล้วนี่อะไร look at the first letter and relate with the color แล้วไงครับ กดไม่ได้ <laughs> มาต้อง game mode 1ใช่ไหม game mode 1เอาไม่รู้อีกเอาพิมพ์ตัวใหญ่โหมด1อ่ะ เอาเอ้ยไม่ใช่1ดิ ต้อง0ต้อง0ดิเอาเข้าไป <laughs> เปลี่ยนผิด game mode อีกเดี๋ยว เอาแล้วไง <laughs> โอเค มาก็ต้องเป็นมัด แล้ว เรากดไม่ได้ เอ้า อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งแล้วกัน โอเค ก็กลับมาแล้วนะครับ สรุปคือมันต้องโยนครับ คือกดตัว Q เพื่อจะย้อมสีก็ว่าอยู่ โอเค มัดลัก L เอาตัว L ตัวลาม แล้วอันนี้วิดตัวอันนี้ลองก่อนนะไว้ ใช่เปล่า with properly P P purple ครับ แล้วก็ CG coloring gas C อันนี้ น่าจะเป็นสีนี้ครับ C แล้วก็ G เนี่ย โอเค ได้ teleportation key part 1 มาแล้วนะครับ โอเค มาแล้วก็lime stain K ไอสีเขียวก่อนเลยครับ มา ต่อไปครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ต้องผมว่าต้องกดปุ่ม reset เพื่อไอ้นี่อ่ะ โอเค มา Harm by fire แล้วก็เป็น dead คืออันนี้ harm by fire แล้วก็เป็น dead เหรอ ซอมบี้หรือเปล่า Can be fire symmetrical jump อันนี้ไอ้ magma cube ไม่มีอ่ะอ๋อเนี่ย อ๋อ ของผมมันเยอะเกิน โอเค งั้นเดี๋ยวขอเก็บของไปก่อนแล้วกัน อันนี้ไอ้กระจกเมื่อกี้ที่นั่งมั่วๆไปอยู่ โอเค อันนี้ Cave spider zombie pigman blaze can be on fire symmetrical แล้วก็ jump ด้วย jump jump ไอ้ magma cube เออ magma cube เอ้ยเอ้ยลืมไปไม่ใช่ดาบเมื่อกี้ โอ้โอ้โห มีการตีด้วยสองท้ายแล้วก็ shoot ครับ โอ้โห แบบนี้สเกแน่นอนครับ Protected spawner jump Can be on fire แล้วก็ shoot dead อันนี้ dead dead อ่ะ dead อย่างเดียวน่าจะเป็น zombie pigman ครับ symmetrical jump อันนี้มันเป็น slime แน่นอน แล้วก็ jump jump อย่างเดียวเลยเหรอ Can be on fire can be on fire อ่ะ blaze เอ๊ะใช่เปล่าวะ ไม่ดิ protected spawner ผมไม่ใช่วะไข่ ไข่ เอาไข่ เอาโม่ถูก เฮ้ย ยังไม่ได้กดดูหินเลย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโชคดีวะ โอ้ โอเค มาอันสุดท้ายครับ มาแล้วอันนี้อะไรเนี่ย Giant Crafting Bench อันนี้เป็นโต๊ะ craft ขนาดใหญ่ ผมต้องกดปุ่ม reset เพื่อเอาของก่อนแน่นอนนะ Craft a hopper to get a piece of the teleporter อ้าวแล้วจะสร้าง hopper ยังไงครับ อันนี้ผมรู้อย่างหนึ่งว่าต้องประเด็นต้องขุดไม้แน่นอนครับ อย่างเห็นแบบเนี้ย แล้วเราจะเอา hopper มายังไง มีบล็อก iron อยู่ด้วยนะครับ แปลว่าต้องสร้าง เดี๋ยวก่อน เพราะว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับไอ้นี่แน่นอนครับ Giant Crafting Bench มีไม้8อัน เดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าพอนึกออกอยู่ ใช่ป่าวะ Giant Crafting Bench เนี่ย แล้วก็พอสร้าง อ๋อ แล้วก็ได้ diamond pickaxe เอามาสร้าง เอามาขุดเหล็ก แล้วก็ต่อไปนี่ต้องทำอะไรอะหีบเหรอ สร้างเป็น chest อะรู้สึกว่าจำได้ว่าจะต้องสร้างเป็น chest ปะ chest นี่ไงเนี่ยไอ้ crate อ๋อ crate เออไอเนี่ย แล้วก็ hopper สุดท้าย hopper มันสร้างไงวะ ใช่เหรอ ปกติ hopper เป็น piston เหรอ น่าจะแบบนี้นะครับ ผมเดานะ ใช่ป่าวะ โอเคได้ hopper มาแล้ว อ๋อ แค่เนี้ย โห แล้วไงต่อล่ะครับ คราวนี้ทำอะไรต่อใช้เวทคราฟเหรอ หรือเปล่าวะ แล้ว fireball fire charge เอาไปทำอะไรได้อะอ๋อ no no เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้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 ใจเย็น ใจเย็น ระเบิดเลย ระเบิดเลย เออ ระเบิดดิ เออ นั่นแหละ โอ้โห แล้วไงต่อ เอ้ยอยู่โอ้โห killer bunny ตายเอ้ย เออ โอ้โห กระต่ายตัวนี้ พันดุเนี่ย มาดิ เอาโดนโดนโดนตีไม่โดน อยู่นิ่งๆเลยดิ โอ้โหอีนี่ เออ เรียบร้อย โอเค อ้าว จบแล้วเหรอ โอ้โห ทำไมมัน so easy <laughs> โอเค มามี free diamond ครับเขาว่า so you were in the park เขาบอกว่าเราได้ คือเหมือนมันอยู่ในไอเนี่ย ถ้าเรากดปุ่มทีมันก็จะโดนตบไอ้นี่ใช่ไหมโดนเหมือนโดนกดเข้าไปนะมีปุ่มข้างนอกมาเออ punch in the face โอเค มาเข้าใจแล้วนะครับ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้ ถ้ามัน map อ๋อ แล้วก็มี game mode ให้บินไปดู อ๋อเนี่ยโอ้แต่มันใช้ โห แต่มันใช้หลายห้องมากเลย ผมอยากรู้ครับบล็อกนี้อะไร glowstone glowstone เหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห ใส่ texture ซะผมแบบผมไม่รู้กันเลยทีเดียวอันนี้นะครับ อ๋อเนี่ย มา อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เราทำไปเมื่อกี้ โอเค นะครับ ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ของผมกันด้วยนั่นเองนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง แล้วก็ใครที่อยากลองไปเล่น map ฮาริโหดขนาดนี้นะครับ ลองไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ